สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะ ก็หลังจากไปตัดหญ้าเนาะที่ทุ่งนาให้แพะนะคะ พี่นาก็กลับมามีงานทำกันต่อเลยค่ะ เกษตรเพื่อความสุขค่ะ ทำไปก็มีความสุขไปนะคะ ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าเรารักที่จะทำเนาะ สิ่งแรกเลยเนาะ อ่า พี่นาก็ นำพวกเอ่อ ผักอะไรที่พี่นาสามารถเก็บกินได้นะคะ มาปลูกนะ ก็จะมีคะน้าเม็กซิโกที่พี่นาชอบเนาะ เนี่ยพี่นาก็นำมาปลูกนะ แล้วก็มีพริกขยายออกมานะคะ แล้ววันนี้พี่นาก็มา ปรับภูมิทัศน์เนาะในสวนฟาร์มเล็กๆของพี่นาสักหน่อยนึงนะ ก็จะย้ายค่ะทุกคน พี่นาจะย้ายลูกแพะน้อยนะคะ เจ้าฝาแฝดนะ มีโชคกับมีลาภมาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนที่นอนเก่าของเขาก็จะทำให้ดีกว่าเดิม แล้วก็จะย้ายตัวใหญ่ไปอยู่แทนนะคะ พี่นาว่าตรงนี้มันร่มรื่นดีเนี่ยเห็นไหมทุกคนดูสิ นี่ดูมะละกอ เขาขึ้นถูกที่ถูกทางพี่นาก็ปล่อยเอาไว้นะ สวยงามมากเลยนี่ดูทุกคนดู อันนี้คือใต้ร่มมะขามใหญ่เลยนะคะ คือหน้าร้อนก็จะร่มรื่นค่ะ ตอนช่วงนี้เนาะก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะ เพราะเช้าๆก็เริ่มมีหมอกที่จะลงเนาะ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นสบายนะคะนี่ นี่กำลังก่อสร้างค่ะ คนสวนของพี่นากำลังก่อสร้างนะ ตอนนี้พักไปกินกาแฟก่อนนะคะ ก็ค่อยๆทำไปเล็กๆน้อยๆเนาะ อายุเยอะแล้วอยู่เฉยๆนะ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะทุกคน นั่งกินนอนกินแบบมากไปก็ไม่ดีนะ ต้องหาทางที่แบบว่าออกกำลังบ้างนะคะ ให้อ่ายืดเส้นยืดสายบ้างนะ นี่ทุกคนดู ทุกคนดูใต้ต้นมะขามพี่นาเห็นไหมมะขาม อันนี้มะขามเปรี้ยวนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะ แต่พี่นาเป็นคนที่รักต้นไม้ไง ก็คือไม่ตัดเลยดูดิ แต่เดี๋ยวจะต้องตัดบ้างแล้วพี่นาว่ามันร่มดี เนี่ย มันร่มดีค่ะทุกคน ลมลื่นแดดไม่ร้อนเรามีสัตว์เลี้ยงอะเนาะ นี่ทุกคนเห็นเถาใหญ่ๆไหม หน้าเถาใหญ่ๆนี่คือเถาหนังเขาคันนะคะ กินได้คนอ่าคนปักใต้เขาก็ นิยมนำไปทำอาหารกันนะพี่นาเห็นนะ เออก็กินได้แล้วแถวบ้านพี่นาเขาก็กินกันเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ดูดูเถาเขาดิ นะไม่ใช่กิ่งมะขามนั่นแหละคือถังเถาเถาหนังเขาคันเนาะ เนี่ยร่มรื่นมากเลยนี่ ตอนนี้ยังรกๆอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ เก็บกวาดนะรื้อออกมาทำนะเนี่ยยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้นี่จะเป็นบ้านน้อยให้อ่า ฝาแฝดนะคะทุกคนนี่ ฝาแฝดอยู่กับแม่เขาแหละอือหือ นี่ยังไม่เสร็จนะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บกวาดทำให้มันดีขึ้นอันนี้ก็ต้องทำใหม่นะเนี่ยทุกคนมันเป็นคอกแพะที่ว่า เออเราเราไม่ได้ลงทุนอะไรเราเอาวัสดุที่เหลือใช้มาทำนะคะ ถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนเราก็ต้องคอยแบบเอ่อรื้อซ่อมแซมกันอยู่เรื่อยๆนะ จะซื้อก็จะเป็นเนี่ย เป็นตะข่ายเขียวๆนี่อย่างฟ้าๆนี่อย่างเดียวนะที่จะต้องซื้อนะอย่างอื่นก็ เอ่อมีเป็นเหลือใช้กระเบื้องเหลือใช้นะกระเบื้องเก่าๆอะไรพวกเนี้ยค่ะ นี่ อันนี้ก็ฉำฉานะคะ ฉำฉา ฉำฉาพี่นาหว่านเม็ดเข้าไปเนาะเนี่ย เพื่อที่ต้องการจะนำใบเขามาทำปุ๋ยนะคะ แล้วก็ให้ความร่มรื่นฝักของเขาแพะก็ชอบกินด้วยนะเนี่ยทุกคนดู อันนี้อีกจุดหนึ่งนะที่พี่นาจะต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะเนี่ย นี่มาด้านหลังแพะเนาะพี่นาไม่เคยพาทุกคนมาดูตรงนี้นะอันนี้ด้านหลังแพะยังนะคะเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวรื้อหมดเลยค่ะเนี่ยที่เห็นเนี่ยจะรื้อแล้วก็ทำใหม่นะคะทุกคนให้มันดูดีขึ้นนะเนี่ย อันนี้เอาบางๆไว้ก่อน อันนี้เป็นบ้านของเจ้าหัวฟูเนาะ บางๆไว้ก่อนอือหือ เนี่ย ที่เห็นนั่นก็จะเป็นมะปรางนะคะเป็นมะปรางเป็นต้นจันทร์เป็นต้นละมุดนะคะ ผลไม้พื้นบ้านค่ะทุกคน อุ้ยวันนี้พี่นาไม่ได้ถ่ายตอนที่พี่นาไป ตัดหญ้านะคะวันนี้พี่นาได้หญ้ามาเยอะมากเลยทั้งหญ้าทั้งกระถินทั้งผักบุ้งนะคะโอ้โหกินกันขึ้นอืดไปแล้วค่ะ สมุนพี่นากินกันนอนกิ้งกันไปหมดแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะจะบอกพี่ๆน้องๆว่า วันนี้พี่นาอยู่ตรงนี้เลยนะคะทำคอกแพะใหม่จ้า รับทราบลูก รับทราบ <laughs> หัวฟูหัวฟู หัวฟู ทำไม หัวฟู มอมนะเราน่ะดูดิ ดูความมอม หัวฟูนี่เป็นแพะเป็นแพะแบบว่าไม่ค่อยรักษาความสะอาดนะชอบคุก ดินคุกฝุ่นอะไรพวกนี้นะคะไม่เหมือนไมโลไมโลเขาเอี่ยม เนี่ยเองอะไปทำไมมอมอย่างนั้นอะ เดี๋ยวจะจับอาบน้ำนะเดี๋ยวเตรียมเลยนะเดี๋ยวยายจะจับอาบน้ำใช้สายยางฉีดเลย ค่ะทุกคนพี่นาก็พามาชมนะคะ เดี๋ยวพี่นาจะทำงานแล้วค่ะวันนี้ โอ้ย มีความสุขค่ะ ความสุขกับสิ่งที่เรา สิ่งที่เราแบบว่าเลือกแล้วที่จะทำนะคะ นี่ดู ดูไมโล ไมโลเอี่ยมมากเลย ยังไม่อิ่มเหรอลูกไมโล อร่อยไหมลูก อร่อยไหม กินกระถินก่อนนะลูกนะ นะ เออ เออ กินกระถินก่อนนะลูกนะ เดี๋ยว กระถินหมดค่อยกินหญ้านะลูกเนาะ เพราะกระถินมันจะเหี่ยวไวเนาะ ไง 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 ดำ <laughs> จ้า พี่นาก็พามาชมเนาะ ทำคลิปสั้นๆค่ะ นี่แดดเริ่มมีแล้ว แดดส่องขึ้นมานู่น นู่นมะเฟืองกำลังออกดอก โอ้โห สวยงามมากเลยสำหรับมะเฟืองนะ มะเฟืองหวาน ค่ะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟาร์มเนาะ ใครที่ชอบเกษตรพอเพียงนะ เกษตรเพื่อความสุข ชมสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักก็แวะเข้ามาทักทายพี่นาได้นะคะ สวัสดีค่ะ